สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มามาผัดไก่ใส่น้ำพริกเผาพี่น้อง น้ำพริกเผาเด้อนี่จ้าว่าสิผัดกะเพราบ่มีกะเพราพี่น้อง ก็เลยผัดอันผัดไก่ใส่หัวหอมใส่พริกหวาน เทิงพริกหวานพริกเผ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มีโหระพา สิผัดกะเพรามันมีโหระพาก็เลยสิเป็นผัด ผัดน้ำพริกเผาพี่น้อง อันกินแต่ปลาหลายกะเบื่อเนาะ กินแต่ปลาหลายกะเบื่อก็เลยอยากเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยว่าอันมาผัดซะว่าซั่น ว่าสิลาบไก่ ลาบไก่ผันอดข้าวเหนียวซะก่อนพี่น้อง ก็เลยผัดเอา ผัดไปกินกับข้าวข้าวเจ้าฮ้อนๆ มันก็สิบ่แซ่บบ่พี่น้อง มันหิวมามันก็สิแซ่บหมดแหล้วเนาะ ผัดอันใส่หอมใหญ่แหน่ ใส่ปาปริก้าแหน่พี่น้อง พริกแห้งก็ใส่ให้มันเผ็ดจักหน่อย เพราะว่าพริกอันน้ำพริกเผามันออกหวานเนาะ อันความแซ่บความนัวนี่ก็เติมตามใจชอบเด้อพี่น้องเอ้ย สิเหยาะผงนัวใส่จักหน่อย ผงนัวซอสหอย ซีอิ๊ว มักหยังก็เอาใส่โลดพี่น้อง มักแบบใด ชอบแบบใดก็ขนลงโลด ตามใจชอบเด้อพี่น้องเอ้ยผัดนี่เด้อ ตามใจผู้กิน ตามใจผู้อยากคือว่าล่ะเนาะแซ่บอยู่นำผู้อยากแซ่บอยู่นำผู้เฮ็ดเนาะพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดจั่งหนึ่ง ผู้หนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดจั่งหนึ่ง อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อจ้า บ่ได้ตายตัว สูตร สูตรมีหยังก็เอาใส่โลดพี่น้อง ผัดฮ้อนๆพี่น้อง ผัดฮ้อนๆ ไปกินฮ้อนๆมันสิบ่แซ่บบ่ อัน ไปเบิ่งตู้เย็น ไปเบิ่งตู้เย็นว่าสิเอาไข่มาเฮ็ดไข่ดาวพี่น้อง เหลือไข่หน่วยหนึ่งพี่น้อง เมื่อเทือนมีไข่หน่วยเดียว สิได้ไปซื้อของ ของบ่ได้ไปซื้อ พุ่นละ มื้อวันหยุดวันไอ้สีดาหยุดมื้อใดพุ่นละ เดี๋ยวสิเขียนรายการไว้ให้ไอ้สีดา ไอ้สีดาไปซื้อให้ สิไปซื้อของร้านนั่นเอเชียพร้อมอยู่ เพราะว่าหยังพี่น้องสิเตรียมตัวไปลงทะเล นัดหมู่ นัด เอฟ ซี สิพากันลงทะเล สิไปอันเก็บหอย สิได้ไปหาซื้อบักฮุงบักหอย สิเตรียมเครื่องไปกินนั่น ไปกินทะเลพี่น้อง ไปกินหอย ไปกินก้อยกุ้ง สิได้ไปซื้อบักฮุงมาไว้ มาเตรียมไว้อยู่ อันไปเที่ยวนี่สิมีหมู่ไปนำหลายคนอยู่พี่น้อง Fc เพิ่นสิไปครอบครัวเพิ่นสองสามครอบครัวพุ่นละ แต่ละครอบครัวก็สามคนสี่คนเนาะ ไปเที่ยวนี่คือสิม่วนอยู่ดอกแตกตุ่มๆอยู่ดอก ไปกินไปม่วนไปเที่ยวพาลูกพาหลานไปเล่นน้ำพร้อม เนี่ยล่ะพี่น้องไข่ข่อยก็มีหน่วยเดียวหน่วยหน่วยคักๆมาพี่น้องมาบาดนี้มามาซิม
พี่น้อง ตักซีมเบิ่งแล้ว มาจ้ามาผัดอัน ผัดไก่น้ำพริกเผา ว่าสิผัดกะเพราบ่มีกะเพรามีโหระพาก็เลย จัดใส่เลยพี่น้อง ผักสดก็ขาดบ่ได้ หมอว่าให้กินผักต้ม ผักต้มผักสุกสุก ข้อยมักกินผักสดนะ มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง แต่สิเสียงดังแน่เด้อเขาเจ้ามาเฮ็ดหนทางพี่น้องเอ้ยปิดหน้าต่างอะไรวะ ปิดหน้าต่างมันก็ดังอยู่ มื้ออากาศดีก็อยากมานั่งทางนี้ มื้ออากาศบ่ดีก็ไปนั่งอยู่ในครัวพี่น้องไปหลีอยู่ในครัวจั่งใดมันก็มืดอยู่แล้ว อากาศดีแดดส่อง หมอเพิ่นว่าบ่ให้กินของหมักดองพี่น้อง โอ้ยข้าวปุ้นข่อยแฮ่งมัก อดกินข้าวปุ้น อดกินข้าวเหนียวจักวางจักข้าวก่อนพี่น้อง มันสิได้อดได้บ่ บัดเทื่อหมู่เพิ่นมาหานี่ หมู่เพิ่นมาหาเพิ่นก็อยากกินข้าวปุ้น เห็นหมู่กินก็สิอยากเนาะก็สิอยากซิมนำเพิ่น ก็สิซิมจับจับ จับจับว่า บ่กินดอกซิม กินผักหลายๆเอา ของดองเนาะ ส้มผักแห้งมักพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ว่าสิแกงใส่ไก่ ก็บ่ได้แกงพี่น้องคะล่ำ เอาไปให้หมู่กินหมด ช่วง ช่วงไปเที่ยวพี่น้อง ช่วงไปเที่ยวนี่สิบ่ได้ลงคลิปเด้อจ้า <coughs> สิพาหมู่ไป ไปลงทะเล พาหมู่พา Fc ไปลงทะเล หาเก็บหอยเก็บ ปู มันสิบ่มีเน็ตพี่น้อง มีกะ มีกะแบบว่าหมู่เพิ่นไปอยู่นำตลอดเนาะ เพิ่นไปพักนำอยู่ในหม้องพักเดียวกัน อยู่ในเถียงนาน้อยน่ะพี่น้อง ว่าบ่ลงก็สิลงอยู่ดอกจักคลิป สิถ่ายอันสุละหุกละมุมให้เบิ่งอยู่ดอก เพราะว่าหมู่เพิ่นไปนำเพิ่นก็ไปพักไปเซานำ มันรู้จักสิได้ สิได้ส่วนตัวหรือบ่ สิได้ค่าเฮ็ดแต่นำหมู่ ถ้าแม่นว่าบ่เห็น จักสองสามมื้อนี่ก็ แปลว่ายายลงทะเลเด้อจ้า ตอนลงทะเล ข้าไปสอนกุ้ง บัดเทื่อกลับมาแล้วพุ่นน่ะพี่น้องจั่งสิมาลงให้เบิ่ง ถ้าบ่เห็นขาดไปใส่ <coughs> หายหน้าหายตาไปใส่ ก็ให้ว่าอันยายไปลงสอนกุ้งเด้อ ยายไปสอนกุ้งสอนกุ้งแล้วจังสิลงใหม่ เบาไปหลายมันยาวพี่น้องเนี่ยมักไม่ก็ลืม มักไม่ก็บ่ทันได้กิน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวสิพาไป หาหอย ไปสอนกุ้ง ไปตกปู ภาวนาให้มันแดดพี่น้อง ภาวนาว่าอย่าฝนอย่าตกเด้อ บอกไปหลายสายยาวอีกแล้วพี่น้อง